คุณบิ๊กคะขอ สาม สิ่งที่จะได้เห็นจาก MINOR ในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ครับ ข้อหนึ่งก็คือการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนธุรกิจโรงแรมเนี่ยเราก็มี pipeline ที่เปิดโรงแรมเพิ่มเติมอยู่หลายสิบโรงเลยใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นอนันตรา อาวานีโอ๊คทิโวลีหรือว่า เอ็น เอช นะครับในอนาคต ส่วนธุรกิจร้านอาหารเราก็มีหลาย ๆ แบรนด์เลย Pizza Company Swensen's Burger King Dairy Queen Bonchon Coffee Club นะครับแล้วก็น้องใหม่กาก้าเราก็จะมีการขยายสาขาเพิ่มเติมนะครับอันนั้นข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง ก็คือเราคิดว่าจากการเจริญเติบโตเนี่ยจะทำให้ผลประกอบการเรากลับมาแข็งแกร่งนะครับแบบเดิมนะครับทำให้มีทั้งรายได้และผลกำไรที่ดีนะครับในอนาคตข้างหน้านะครับและข้อที่ สาม ก็คือเราจะพยายามสร้างความพึงพอใจและผลประโยชน์เชิงบวกให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเราในทุกๆรูปแบบว่าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของเรานักลงทุนคู่ค้า community รอบๆตัวเราเนี่ยเราจะทำให้มีความเติบโตพร้อมไปกับเราด้วยครับ